ราชอาณาจักรไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีประชากรประมาณ สิบ ล้านคน ผืนแผ่นดินยังอุดมสมบูรณ์ด้วยแนวป่าเขียวชอุ่ม และแม่น้ำลำคลองที่โยงใยกันตลอดเหนือจรดใต้ เป็นเส้นทางสัญจรคมนาคมหลักของประเทศ โดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงที่ราบลุ่มเจ้าพระยา ให้อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งปลูกข้าวและพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ สองฝั่งเจ้าพระยาจึงผูกร้อยไว้ด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ที่สั่งสมมานับร้อยๆปี กรุงเทพมหานคร ราชธานีที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ยังเป็นเมืองที่มีแม่น้ำลำคลองเชื่อมร้อยเป็นสายใยในการดำเนินชีวิตเช่นกัน ณ พระนครแห่งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระยศในขณะนั้น เป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ธิดาองค์ใหญ่ ในพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ ขณะดำรงพระยศ หม่อมเจ้านักขัดมงคล กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร พระนามสิริกิติ์นี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้เป็นสิริมงคล มีความหมายว่า ทรงเป็นศรีแห่งราชสกุลกิติยากร ตำหนักในวังเทเวศซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ เป็นที่ประทับที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุ ท่ามกลางความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด และสายน้ำที่ทรงผูกพัน ดังส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสที่เล่าพระราชทานว่า เมื่อเด็กๆบ้านอยู่ริมแม่น้ำเป็นลูกแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็หัดว่ายน้ำในแม่น้ำ ตอนนั้นแม่น้ำใสสะอาดมาก ไม่มีของเสียเท่าเดี๋ยวนี้ อาจกล่าวได้ว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดให้ทรงรักทรงหวงแหนธรรมชาติและสายน้ำของแผ่นดินไทย แผ่นดินซึ่งในเวลาต่อมาได้ทรงผูกพันไว้ด้วยพระราชภาระหน้าที่ และพระราชปณิธานที่ทรงยึดมั่นมาโดยตลอด ดังพระราชดำรัสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความตอนหนึ่งว่า เราเรียกแผ่นดินนี้ว่าแผ่นดินแม่ เพราะแผ่นดินนี้เป็นที่เกิด และเลี้ยงดูคนไทยมากว่าเจ็ดร้อยปี ควรที่เราทั้งหลาย จะบำรุงรักษาแผ่นดินให้คงความอุดมสมบูรณ์ไว้ ถ้าเรามัวแต่ตักตวงผลประโยชน์จากผืนดิน สักวันหนึ่งแผ่นดินแม่คงตายจากเราไป โดยไม่มีวันหวนกลับคืนมา ขณะนี้ เรายังมีเวลาและโอกาสที่จะฟื้นฟูรักษาแผ่นดินแม่